สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เถ้าแก่น้อยฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้วันที่ 20 มีนา 2565 ค่ะ เราจะมาคุยถึงเรื่องการอนุบาลลูกเป็ดเนาะค่ะ หน้าร้อน ว่าจะมีการอนุบาลจั่งใดให้ลูกเป็ดนะคะ รอดนะคะ เยอะที่สุดนะคะ แต่ตรงเนี้ยค่ะ ผ่านไปได้เพิ่งลงลูกเป็ดนะคะ ได้ 6 มื้อเนาะค่ะ มันจะมืดๆแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ่ายอยู่ในอาคารเนาะค่ะ ลูกเป็ดที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยค่ะ จะเป็นลูกเป็ด 6 วันนะคะ ลงวันอังคารนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ ได้ 6 มื้อพี่น้อง กะสภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ บ่มีตายเลยค่ะพี่น้อง ถือว่าบ่แม่นคำว่าโชคดีเด้อค่ะ ถือว่าเราดูแลถูกวิธีการนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนาะจ้ะ ฟาร์มของเฮานะคะ จะอนุบาลโดยการยกพื้นนะคะ จากพื้นนะคะ 80 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็คอกของเฮาเนาะค่ะ ความกว้าง 1 เมตร ความยาว 2 เมตรนะคะ จะอนุบาลลูกเป็ดได้อยู่ที่ 80 ถึง 100 ตัว เฮาอนุบาลไว้ตรงเนี้ยค่ะ อยู่ประมาณ 10 มื้อนะคะ แต่ว่าการกกไฟล่ะค่ะ พี่น้องสิว่า เอ๊ะ หน้าร้อนกกไฟบ่ค่ะ ทางฟาร์มเรานะคะ จะกกไฟช่วงเนี้ย คือเป็นช่วงที่มันอากาศร้อน ถึงร้อนมากเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะกกไฟอยู่ที่แค่ 3 มื้อแรก เพราะว่าอากาศมันร้อนอีหลีพี่น้อง ร้อนมากมันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อเป็ด เฮาก็เลยกกแค่ 3 มื้อ กกในช่วงกลางคืนเนาะค่ะ กกในช่วงกลางคืน แล้วก็กลางวันนะคะ เฮาก็จะบ่ได้กกลดไฟ 3 มื้อ เฮากกแค่ 3 มื้อ และนอกนั้นค่ะ เฮาก็จะใส่ในส่วนของความอบอุ่นทางธรรมชาติ แต่ว่าเฮาถึงแม้เฮาจะบ่กกเนี่ยค่ะ เฮาจะมีเนี่ยค่ะ พี่น้องให้เบิ่ง เฮาจะมีผ้าสแลนนะคะ คลุมอย่าง ถามว่ามิดชิดบ่ มิดชิดเด้ค่ะ แต่ว่าเพียงแค่กลางวันนะคะ เฮาจะเปิดให้อากาศมันถ่ายเทแหน่นิดนึงพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาขี้ลงพื้นเนี่ยค่ะ เฮายืนอยู่ตรงเนี่ยมันจะได้กลิ่นขี้อยู่เด้พี่น้อง เนี่ย เวลาทำความสะอาดตอนเช้าค่ะ ทางฟาร์มของเฮาจะทำความสะอาด จะฉีดน้ำ ฉีดน้ำอะค่ะ ฉีดน้ำ อันนี้จดไว้ค่ะ ย้านลืมว่าจักโตจักโตเนาะ ฉีดน้ำให้สะอาดเลยค่ะ ลงคลอง แล้วเฮาก็จะเปิดขึ้นมาให้มันได้รับในส่วนของอากาศแหน่นิดหน่อย แต่ว่าด้านข้างก็จะคลุมไว้ กลางคืนก็จะปิดไว้นะคะ กลางคืนปิดไว้ เพราะว่าเขายังอยู่ในช่วงอนุบาล ยังอยู่ในช่วง 6 มื้อเองเนาะค่ะ อาหารนะคะพี่น้อง อาหารเม็ด 21% แต่บางที่นะคะไม่ต้องกังวลเด้อพี่น้อง โปรตีน 18% ขั้นต่ำนะคะ ช่วงแรก ช่วงที่ลูกเป็ดนะคะ ยังบ่ทันได้ครบ 1 เดือน แต่เราก็จะให้กินอาหารโปรตีน 21% เนี่ย 3 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ค่อยมาปรับมาเปลี่ยนเนาะค่ะ ทางเพจเฮา ทางฟาร์มเฮาเนี่ย จะไม่ได้อนุบาลแบบลงพื้นดินนะคะ บางคนเพิ่นจะเอาลงพื้นดินแล้วก็โรยแกลบเนาะ แต่ของเฮาเนี่ยค่ะ อัตราการรอดเนี่ย 100% เลยนะคะ จะผ่านมากี่ปีกี่ปีเนี่ย ในเรื่องของการตายช่วงอนุบาลลูกเป็ดจะบ่มีปัญหาเลยค่ะ เฮาจะอนุบาลได้ 100% เกือบ 100% เลยนะคะ บางเทื่ออาจจะผิดพลาดในเรื่องของ ส่วนมากจะเป็นเรื่องของกาเข้ามากินเนาะพี่น้อง แต่ว่าพวกเรื่องอนุบาลหนาวตายเนี่ยจะไม่มีปัญหา หรือว่าในส่วนของการแก๊สจั่งซี้ จะบ่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจพวกเนี้ยค่ะ เขาจะบ่มีปัญหา บางเทื่อเนาะค่ะ หน้านี้ทางฟาร์มเฮาจะบ่อยากแนะนำในเรื่องว่าให้ลงพื้น เพราะว่าแก๊ส เพราะแก๊สเนี่ยมันจะไม่ตายเฉียบพลันเด้พี่น้อง มันจะไปสะสมไปเรื่อยๆ พอโตขึ้นนะคะ ยามใหญ่มันจะใหญ่บ่เต็มที่ มันอาจจะแคระแครน มันอาจจะตัวผอมแห้งจั่งซี้แหมค่ะ มันไม่ได้ตายเฉียบพลันเหมือนพวกท้องร่วงหยังเด้ค่ะ มันจะตายแบบ บางเทื่อไม่ตายด้วยซ้ำ แต่ว่ามันจะส่งผลตอนโตที่มันจะไม่โตเต็มที่ มันจะไม่ เขาเอิ้นว่ามันจะบ่ตรงตามในส่วนของอายุของเขาจั่งซี้แหมค่ะ มันจะผอมแห้งจั่งซี้แหมค่ะ ตรงนี้เราจะอนุบาลไว้ 10 มื้อ ทางฟาร์มเราจะอนุบาลไว้ทั้งหมดน่ะ 10 มื้อค่ะ แล้วค่อยมาลงพื้นตรงเนี้ย พอลงพื้นตรงเนี้ย เราจะเปิดอากาศถ่ายเทตลอดเลยเด้ค่ะ บัดทีเนี้ย เพราะว่าเขาจะโตแล้ว ความอบอุ่นเขาจะไม่ได้ต้องการมากเท่าไหร่แล้วนะค่ะ แต่ช่วงน้อยๆ ช่วง 7 มื้อแรกก็จะกกไว้อยู่ 37 องศาเนาะ เขาออกมาจากตู้ค่ะ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องอย่าให้ลมผ่านลมโกกนะคะ ต่อให้จะร้อนแค่ใด เฮาอย่าคิดแทนเป็ดนะคะ เฮาอย่าคิดแทนลูกเป็ด ให้เฮาเฮ็ดตามกระบวนการทฤษฎีนะคะ ยึดทฤษฎีไว้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดคลิปนี้เนาะค่ะ ก็บ่มีหยังฝากเนาะค่ะ นอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ